เลยพิษเนี่ย ไอ้ไก่เที่ยวลิง อ่าระวังนะ อ่า นี่มันต้อง ไปก่อสร้างเลี้ยงบ้าช่อง เอาเอาเอานี่นี่ เออ สูงยาวไม่มาลีเขานี่แหละ สามยกนะครับสามยก
ยกนะครับ ไปกลับเท่าไหร่ครับคุณนี้
เออน้ำเงินคนนุ่งกางเกงสีน้ำเงินเตะก่อนเลยพิษเนี่ยไอ้ไก่เที่ยวลิง
ไปกลับพัน
อ่าระวังเด้อเออ นี่มันต้อง ไปก่อสร้างเลี้ยงบ้าช่อง เอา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 นี่นี่ เออ สูงยาวไม่ยังไม่จบ
โอ้
สูงยาวนี่โอ้ยกูชอบเชิงแท้ๆเอาเตะเท้าเออนั่นน่ะเออ
โอ้เล็กไม่กลัวนะเล็กเอาเล็กใหญ่ไม่สำคัญนะ
เออเออนั่นน่ะ โอ้ยตายลูกกูตายลูกกูโอ้ กูบอกจะลิงไหล โดนข่าวแล้วเนาะ เอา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 ไปใกล้ใกล้ใกล้ๆนาย เต้นเดินเต้นเอาเอาตีเออโอ้ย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 ตาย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  ตาย นั่นมันรู้จักกันข่าวนะนั่นน่ะ
พี่เลี้ยงลงด้วยนะพี่เลี้ยงครับผมขอบคุณครับ
อ้าว นี่ โอ้กูชอบเชิงเลยแกเว้ยอ๋ออ๋อ โอ้ยไอ้นั่นเห็นที่ใจไม่กินเม็ดเลยเนี่ยโอ้ยโอ้กระแทกเข่า
โอ้กระแทกกระแทกเข้าเลยเนาะ
กระแทกเข่าก็ไปละ เออคู่ต่อไปเตรียมตัวเด้อคู่ที่ห้าน่ะ คู่นี้กรรมการที่ได้ทำงานนั่นน่ะ อ๋ออ๋ออ๋ออีกแหมมันตีมันเป็นนะนะครับ มันเป็นนะอ๋อ เออมันกดลงมาแทงนะ เออเอาเอา โอ้โห โอ้ ล่างนี่ตั้งหาก เออเอา พี่เลี้ยงบอกมึงมึงไปก้มหาอะไร รู้ไหมกดกดลงมากดลงมา เออ
มังกรเงินครับ
มาก่อน
มังกรเงินเป็นไงมังกรเงิน
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ตาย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 เอาเอาเอา โอ้ยระฆังก็อยากเหมือนยกเกินหนอเออเหมือนพอดีเลย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้เป็นไง
กับที่เรียกร้องผมก็บอกตรงๆครับงานมาก ก็ไม่ได้มาช่วยครับวันนี้ก็พอดีเพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อกี้นี่ ก็มานะครับ
ครับป๋า
พี่น้องว่ามวยดีไหมครับดีไหมถ้าดีขอเสียงหน่อย ถ้ามวยดีต้องยกให้นายประกอบสิริวงศ์เท่าทหารครับนายกของเรา
โอ้ท่านนายก
เออปีหน้านี้จัดใหม่อีกเด้อ
เออ
ปีหน้าจัดสัก
จัดทุกวันเลยเนี่ยป๋า
เออเขาเป็นมวยนะถึงมันจะหน่วยโอ้กูชอบลีลามันแต่แจ๋เว้ยอ๋ออ๋ออ๋อไอ้นั่นเอาไปแล้วเอา
เอา มังกแล้วครับ
ตีตัวเอา
ทีครับ
เอาเอา โอ้ถ้าเท่ากันนี่ถ้าเท่ากันนี่เป็นเรื่องแล้วนะเนี่ย
เอาละ
มัดอีกทีเออที เตะขา
เอา
เอาจับ
เอา
เอาเอาเบียง เบียงเอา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  พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงบอกเตะขาเอาแล้วครับ เอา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  เอาดูมันยกเอา
มาก่อนกันครับยกเพชร
เอาเอา เอา เอาไอ้นั่นก็ก้มหากระตังเลียเออไปก้มหากระตังเลีย ใครไปทำกระตังเลียไปหมดนั่นวะเอาละเดินที่นี่ไปย่างที่กับแมวแล้ว เอาละที่นี่ เตะขาเข้าไป โอ้โอ้โอ้ เอาอย่าหมดแรงก่อนนะ โอ้ยรอให้เด็กน้อยต่อยกันให้ดูเนาะพวกเราเนี่ย อ่า
อ้าวลงไปดีมัน
อ่า ลมลุกคลุกคลานทั้งคู่เลย เอาไปกันไป เออเออนั่นน่ะตีเท้าไอ้ตัวน้อยตีตัวใหญ่ไอ้ตัวใหญ่ตีบ้าง โอ้โอ้โอ้เอาใครตีใคร โอ้มันรู้จักโอ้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  โอ้ยแม่เอ้ย แต่เท่ากันโอ้ยมันหันใจไม่ทันมันหันใจอ้าว อ้าวอ้าว เออ มันเหมือนแล้วมันเหมือนแล้วเออ้
โอ ยเป็นไงป๋ามาดิ
ละครั้งก็อยากร่วมงานด้วย
ยกสุดท้ายป๋าวันนี้
เออ ครับ
ยกตัดสินเลยป๋า
ฮะ
ยกตัดสินยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายเอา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 
อ่า
โอ้ยมันใหญ่กว่ากันพูดไปเนาะอ๋อ ผู้ใหญ่ เออเอา
เอาละเอาละ
เอาละเอาเอาใครผิดเป็นใคร เอาผู้ใหญ่อันเองผู้ใหญ่อัน
ผู้ใหญ่กับผู้ช่วยตีกันวันนี้
ปากนกค่าปากนกค่า เอาเอาเป้งก็ไป เป้งก็ไป ตีเขาโอ้มันตียอดอกเลยเนี่ยนั่นน่ะ ผู้ใหญ่อันนี้ไปซ้อมมาใหม่เด้อ คู่ต่อไปนะครับเตรียมตัวไว้ด้วย ระหว่างสิงห์ดำสิทธิ์ภู นั้นกับ ยกเพชรสอกำนันมาทูล เอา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 
สิงห์ดำมาอย่างครับสิงห์ดำสิงห์ปุนันครับ
อ่า อ่า เอาเอา โอ้ยมันไปโกงไหนเขาเลยเนาะ เออเอางี้ว่าแหละเกาะน้อยกว่าผู้ใหญ่อันผู้ใหญ่อันลุย
ผู้ใหญ่เจอกับผู้ช่วยครับวันนี้
เอ โอ้ย
โอ้
น่าจะหมดยกเท่านั้นหรอกครับอ่ะรอดูผลการตัดสินของกรรมการอย่างเป็นทางการ
ตบมือ
รับใบคะแนนใบแรกใบที่สอง
ใบที่สองกรรมการ
สองใบที่สองมาแล้วเอาใบที่สามใบสุดท้ายชูมือให้กับนักมวยฝ่ายแดง คืออัศวินลูกผู้ใหญ่อันจากบ้านโนนสง่า
ฝ่ายแดง ผู้ใหญ่ชนะผู้ช่วยวันนี้
ตำบล เออผู้ใหญ่ชนะผู้